ไฟนี้ไม่เกิดแน่ ตะวันฉายพูดชัดจ้างหนึ่งร้อยล้านก็ไม่ต่อยกับนักมวยรายนี้แน่นอน กลายเป็นประเด็นที่แฟนมวยให้ความสนใจทันทีกับรายการจานพาคุยของสินสมุทรกลิ่นมีนักมวยสายบันเทิงที่เชิญตะวันฉาย พี เค แสนชัย muay thai ยิมแชมป์โลกวัน muay thai รุ่นเฟเธอร์เวทมาร่วมรายการ พร้อมกันนี้ยังได้เชิญปตท.อภิชาติฟาร์มนักมวยคนสนิทมาร่วมพูดคุยกันในรายการด้วยแถมงานนี้มีคำถามที่ทำเอากลายเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์เมื่อสินสมุทรได้ยิงคำถามใส่ตะวันฉายว่าถ้ามีโอกาสได้ต่อยกับปตท.จะต่อยไหม ก่อนที่ซ้ายดาราจะเปิดใจว่าให้หนึ่งร้อยล้านไม่รู้จะต่อยหรือเปล่า ไม่ต่อยครับครูมวยเดียวกันตั้งแต่เด็กทำให้สินสมุทรถามทางด้านปตท.อภิชาติฟาร์มว่าถ้าเขาให้สิบห้าล้านต่อยไหม ซึ่งทางด้านปตท.ตอบว่าผมไปตั้งแต่ล้านแรกแล้วห้าร้อยห้าสิบห้าล้อเล่นๆไม่ต่อยครับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด ขวบ สำหรับทั้งคู่นั้นถือเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กโดยทางด้านตะวันฉายแต่ก่อนใช้ชื่อว่าจตุคามเพชรรุ่งเรืองขณะที่ปตท.ใช้ชื่อในวงการว่าสายฟ้าสิทธิ์เจเอนั่นเอง